สวัสดีค่ะคุณผู้ชม พบกับ Tips and Tricks by ShowerKing กันอีกเช่นเคยนะคะ ห่างหายกันไปสักพัก กลับมาคราวนี้จะมีผลิตภัณฑ์ใหม่มานำเสนอ จะเป็นอะไร ไปชมกันเลยค่ะ ใน อี พี นี้แจนขอแนะนำ i-Track Door บานเลื่อนไร้ราง มิติใหม่ของประตูบานเลื่อนค่ะ สามารถทำเป็นประตูกั้นห้องระหว่างห้องนอนและห้องแต่งตัว หรือว่าจะเป็นห้องครัวและห้องอาหารก็ได้เช่นกันค่ะ และยังสามารถทำเป็นบานเลื่อนของตู้เสื้อผ้าได้อีกเหมือนกันค่ะ ความพิเศษของ i-Track Door นี้ไม่จำเป็นต้องมีรางตลอดแนว เหมือนบานเลื่อนทั่วไปค่ะ
สามารถสั่งผลิตได้ตามขนาดหน้างานจริง ความกว้างตั้งแต่ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร ความสูงทำได้สูงสุด สองร้อยหกสิบ เซนติเมตรค่ะ
มีสีเฟรมให้เลือกทั้งหมด สาม สีคือ สีเทา สีขาว และสีดำ และที่พิเศษกว่านั้น ยังมีกระจกนิรภัยให้เลือกหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นกระจกเทมเปอร์ใส เทมเปอร์เขียว หรือลามิเนตฟิล์มขาวขุ่น ฟิล์มเทา หรือจะเลือกเป็นลามิเนตกระจกเงาชาทองได้เช่นกันค่ะ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่กำลังมองหาประตูบานเลื่อน สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้กับทีมขาย ShowerKing ได้ทุกวันไม่มีวันหยุดในทุกช่องทางออนไลน์ หรือ แอดไลน์ Official ได้ที่ แอท ShowerKing ค่ะ แล้วพบกับ Tips and Tricks by ShowerKing กันใหม่ตอนหน้า สวัสดีค่ะ